สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง RuuRiZ นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ deck ของ Moira X นั่นเองนะฮะ มีอ่าเป็น deck ทำลายนะครับผมใช้อะไรกันบ้าง เปลี่ยนอะไรกันบ้าง จะแนะนำเลยนะครับ Deadpool นะครับ เป็นการ์ดที่ผมแนะนำให้มีใน deck นะ เพราะว่าเวลา Moira ถูกทำลายนะครับ ถ้า turn แรกเรามี Deadpool ในมือนะครับ หรือว่าเรามี Agony ในมือนะครับ อ่าให้ Agony รวมร่างกับ Deadpool นะครับ แล้วก็ทำลาย Moira X นะครับผมกับ Deadpool พร้อมกันนะ เราก็จะได้ Deadpool บวก Agony เพิ่มนะครับ ในจุดๆนั้นนะ เราจะปั๊ม Deadpool ไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าถามว่าถ้าเราปั๊ม Deadpool ไปได้เรื่อยๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ Deadpool จะหนึ่งจี้ พลังเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ จะใหญ่มากๆนะครับ พร้อมกับ Dead นะครับ ที่อาจจะเหลือศูนย์จี้นะครับผม combo ของ Moira X ก็คือง่ายๆนะครับทำลายน้องทิ้งนะครับผม เพื่อให้เราสามารถได้การ์ดเก่งๆ อย่างเช่น Dead และ Deadpool นั่นเองครับผม ถามว่าพี่ครับพี่ครับไปไหนใส่แทนกันได้บ้าง หรือใบนี้ผมไม่มีผมใส่อะไรได้บ้างนะครับ ขอแนะนำก่อนนะครับ ใบแรกที่ให้เปลี่ยนได้นะ คือ Agony ครับ Agony นะครับ เราเปลี่ยนไปใส่เป็นเป็น Hulkbuster ได้นะครับ หรือว่าอยากถ้าเราไม่มี เอ็กซ์ ยี่สิบ ทรี หรือ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนเป็น Wolverine นั่นเองนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนเป็น Wolverine ได้นะ แล้วก็ถ้าไม่มีนิโกะนะครับ แบบว่าเอ้ยไม่มีนิโกะเลย ก็แทนสองใบเมื่อกี้ที่บอกไปข้างต้นได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญจริงๆที่ต้องมีนะครับ แน่นอนก็คือ Deadpool ครับ กับ Dead นะคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ไปดูผมเล่นกันเลยดีกว่าครับโอ้ผมปั๊มคิวเดทได้นะเนี่ย โอ้โหคุณคุณอยากเห็นสิ่งที่เรียกว่าของดีป่ะทำอย่างนี้ไว้ <laughs> แล้วอย่าเตรียมตัวดูผมปั๊มคิวเดทนะ
Hello?
น่าจะได้สัก turn โอเคไม่แย่ โอ้แต่ไม่ได้ดีเลยนะ โอเค บอทปะ โอ้ทำไมต้องมาเป็นบอทนะ ไม่ดีเลย โอ้แล้วไม่เปิดเผยใดๆใน turn นี้ โอเคแหละ
Hello?
เวนอม part นี้ไม่ค่อยน่าเติมสักเท่าไหร่ครับ เอ้ย part นี้ค่อนข้างน่าเติมเลยนะ เอาจริง ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่รอดูรีวิวได้ครับ สำหรับผมคือเก่งนะ เลเก้เป็นของฉัน
ขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ ขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
แปด โอ
Hello Hello
้ บับ บึมบึม
เกมนี้มันจริงๆ ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
โอ้โห บอทสแนปอย่างนั้นเหรอ
Hello Hello
เดช รอเงินออกครับ ไม่มีเงิน
ฉันคือ
ตอนนี้ยังไม่เก่งครับ <laughs> เออ
เกมนี้มันจริงๆ
ก็ชนะอยู่ดี บวกแปด ผมว่าแซ่บมากเลยนะ โอ้โห
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้โห เล็กไรอ่ะ ทำไมเขาดูมั่นใจจังเลย มัคคิลี่ แล้วดูเดดพูลผม <laughs> คิวมองเหรอ เออ อยากได้คิวมองว่ะ ไม่มี อุ้ยเปลี่ยนพื้นที่ เสียดายเสียดาย อยากได้คิวมองจัง ช่วงนี้เจอ ซิ Silver Surfer หน้าหล่อเยอะมาก เรียกว่าเจอ เจอจนเจอจนหล่อนหรือเปล่า ทำลายจั่วสอง ทำลายหน่อยครับ ขอจั่วหน่อยครับ โอ้ ได้ X ยี่สิบสาม โอเค โอ้โห อย่าบอกนะว่า เราเราจะเล่นเหมือนเดิมเหรอ โอ้โห บินว่อน งำ เก้าแปดสิบเอ็ด ฟาโซสอย่างละห้า เคยเห็นไหม Silver Surfer หน้าหล่อเหรอ ไม่ค่อยเห็นน่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอ Silver Surfer อ่ะ เจอแต่คนเนี้ย <laughs> เจอคนนี้บ่อยอ่ะ ชอ คิวมองป่า
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
โอ้โห เขามีคิวมองก็ไม่แย่นะ บลู ตัดหัวไปหนึ่ง จึงงอกกลับขึ้นมาแทนอีกสอง เฮียอยากได้ทำลาย อยากได้การ์ดทำลายเลย โอ้โห I love it I love it โอ้คาเนตก็น่าสนใจนะ แต่คิวมองน่าเล่นกว่า เท่ากับว่า turn ห้าซ้ายทำลายฟรีนะ
การบัลลังก์ ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ โอเค อาโกนี่ เดดพูล
ฮัลโหล
โอ้ เดดพูลคนนี้รอทำทำลาย
ฮัลโหล
ส่วนคนนี้อย่างนี้ดีกว่า อืม มาเลคิด เวนอมเหรอ เดดล็อกได้ ตรงนี้สองใบ เดดล็อกสามใบ คาเนตหนึ่งใบ ไม่เอาดีกว่า เป็นคาเนต แล้วก็เดดล็อกกลางเลย สวัสดีจู้ สวัสดีครับคุณดอน
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
เกมนี้มันจริงๆ
แซ่บมากเลยจู้
ไม่ต้องใช้พวกนี้หรอก
เฟอร์ซิมา
ชัยชนะ
โอ้ ผมค่อนข้างชอบนะ ยามิ ขอหนึ่งจี้ อาโกนี่ก็ได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ เออ ไม่ค่อยดีเลย จริงๆมันเป็นอย่างอื่นน่ะ ที่ดีกว่านี้ก็ยังได้เลย โอ้โห มาช้าไปอ่ะ งำ อร่อย ตัวนี้ก็น่าเล่นนะ ถ้าคนชอบเล่นทำลาย ใช่ แล้วคุณรู้ไหมว่า ผมไม่ใช่ไง แล้วคุณรู้ไหมว่ามันสามารถสแปร์ตัวเองได้ด้วยนะครับ เป็นห้าจี้ คึบ อ๋อ แบบนี้ได้แบบนี้ได้ โอเค สแปร์ตัวเองได้ เก่งจัดจัด ผมชอบดีการ์ด มากกว่า ถึงบอกไงว่าขายครับขายเก่งนะเนี่ย จริงๆมันเอาไปเล่นกับใบอื่นที่ดูดีกว่านี้ก็น่าจะได้ปะ อย่างเช่นพวกเด็กซีโม่อะไรเงี้ยอาจจะมีผลดีอยู่นะ ทำลายครับจั่วสอง รับให้สบายนะ คือเวนอม ดอนซีดอนแคร์อยู่แล้วดีดี
ฮัลโหล
หล่อนอินเดดพูว่ะ กี่จี้วะ หนึ่งสองสามสี่แล้วมีสี่จี้เป็นหกเป็นสิบ บึ้ม
หลับให้สบายนะ
แยกร่างเงาเวนอมมาอีกอะ งำ แคนนอนบอลบง ไม่แย่ สี่หกสิบ งำเหรอ งำ ดีดีกูดการ์ดไง รอ คิ คิวมองบวกเนา
เกมนี้มันจริงๆ
เออว่ะจริงๆคิวคิวมองบวกเนาก็ได้ แคนนอนบอล เซนทรี และเซิร์ช ก็ไหวอยู่ดี เก่งชะมัด บวกพลังต่อสู้ให้เยอะอยู่นะครับ อาโกนี่มา สวยๆเลย อาโกนี่ อืมใบนี้มาก็ได้ เดดพูลสองใบ เนาสองใบ เดดสองใบ ถ้าได้ทำลายอะนะ เวนอม คาร์เนต อ่า คิวมองเกอร์ เดดล็อก ไม่แย่นะ ไม่แย่ บึม
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ ขอการ์ดทำลายใบหนึ่ง โอ้โห ไม่มาเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
เดดพูล กเรกต้า หกจี้ แปดจี้ เจ็ดจี้ อาโกนี่เพิ่งมาเธอนี้อะนะ เล่นเนาครับ เนี่ยคิวมองดีสุดอะเกมหน้า โอ้โห สุดยอดไปเลยว่ะ คิวมองดีสุด เท่ากับว่าห้า ห้าตัวเหลืออย่างละจี้เหรอ ทำลายไปเท่าไหร่สอง สี่ หก เก้าทำลายไปเก้า ก็ได้อยู่นะเก้า โชว์
การบัลลังก์ เกมนี้มันจริงๆ
นี่มันจริงๆ
อืม น่า
น่าประทับใจ
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ หลบปะ เฮ้อ ไปสู้ขวาดีกว่า ไม่โดนชังฉีเตะก็ชนะอยู่อะ โอเค โอเค สบายสบาย